มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เช็คด่วน 7 คลัสเตอร์ ระบาดใหม่ใน 5 จังหวัดค่ะ เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 64 นะคะ เพจ Facebook ไทยรู้สู้โควิด ได้โพสต์ข้อความแจ้งพบคลัสเตอร์ ระบาดใหม่ใน 5 จังหวัดดังนี้นะคะ จังหวัดสมุทรปราการ 1. บางเสาธง บริษัทผลิตขนมอบกรอบ 2. พระประแดง คอนโดมิเนียม จังหวัดฉะเชิงเทรา 3. พนมสารคาม บริษัทคัดแยกและรีไซเคิล 4. บ้านโพ บริษัทชิ้นส่วนและอะไหล่ยนต์ จังหวัดสมุทรสาคร 5. เมืองสมุทรสาคร โรงงานกล่องกระดาษ จังหวัดนครปฐม 6. สามพราน บริษัทเอกชน จังหวัดปราจีนบุรี 7. กบินทร์บุรี บริษัทอุปกรณ์ระบบส่งน้ำ ขอขอบคุณไทยรู้สู้โควิด และขอขอบคุณสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ